เอาล่ะวันนี้มีประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งนะครับซึ่งมันอาจจะเป็นช่วงที่การแข่งขัน MotoGP เกิดขึ้นที่จังหวัดบุรีรัมย์แล้วนักข่าวเนี่ยไปกันเยอะมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปบุรีรัมย์เนี่ยนะครับไปทำข่าว MotoGP ก็จริงแต่ว่าพอไปเจอคุณเนวินเนี่ยนักข่าวก็อดที่จะถามไม่ได้ถึงเรื่องราวของฟุตบอลไทยเพราะว่าทุกคนต่างก็รู้ว่าพอคุณเนวินพูดอะไรมาทีเนี่ยมันสั่นสะเทือนไปหมดโยนะฮะเพราะฉะนั้นหลายคนบอกว่าในคอมเมนต์บอกว่าเป็นคลิปเก่าหรือเปล่าคลิปเก่าอันนั้นส่วนหนึ่งตอนเมื่อ4 ปีที่แล้วนะครับอันนั้นคือที่คุณเนวินพูดนะครับแต่อันเนี้ยมันเป็นข่าวที่
ครับ ครับ ครับ
เป็นการให้สัมภาษณ์ค่อนข้างจะชัดเจนนะว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ล่าสุดนะครับคุณเนวินพูดถึงคนที่ต้องรับผิดชอบแล้วก็เปรียบเปยกับการเป็นเชฟที่จะต้องปรุงอาหารของโค้ชทีมชาติไทยยังไงบ้างโย
ครับถ้าใครจำได้พี่ปูพูดถึงคลิปเก่าหลายคนก็บอกนี่คลิปเก่าคลิปเก่านะพี่ปูแต่ว่า
ครับ
ฟังแล้วคุณเนวินพูดไปในทิศทางเดียวกันเอาอย่างนี้ก่อนพูดใกล้เคียงกันมากนะครับคุณเนวินบอกว่ามุมของคุณเนวินโทษนักเตะไม่ได้อย่างแรกนะพี่ปู
อืม อืม
โทษสมาคมกีฬาฟุตบอลไม่ได้
อืม
คุณเนวินคิดว่าต้องโทษโค้ชโค้ชเหมือนเชฟมีหน้าที่เลือกเอาหมูไก่ผักอะไรมาปรุงอาหารให้อร่อยให้คนกินได้ต้องรู้ตั้งแต่ไปจ่ายตลาดแล้วว่าจะเลือกวัตถุดิบอะไร
อืม อืม ครับ อืม
แล้วขอโทษนะครับคุณเป็นเชฟแต่หากปรุงอาหารแล้วสุนัขไม่รับประทานมันไม่ใช่ความผิดของผักหมูไก่หรือซีฟู้ดเลย
<laughs> อืมอืม
มันไม่ใช่ความผิดของสมาคมเพราะสมาคมไม่ได้มีหน้าที่สมาคมมีหน้าที่แค่จัดการแข่งขันนะครับคุณมีสิทธิ์และอำนาจตามหน้าที่ของฟีฟ่าเดย์อยู่แล้วว่าจะเลือกใครแต่เมื่อเลือกมาแล้วปรุงอาหารไม่อร่อยผลการแข่งขันไม่ดีเด็กเล่นไม่ได้ตามเทคนิคที่คุณวางไว้คุณนิวินบอกว่าถามว่าปัญหาคืออะไรปัญหาเกิดจากโค้ชคำตอบมีแค่นั้นทั่วโลกแบบนี้โค้ชต้องรับผิดชอบผลงานโดยอัตโนมัตินี่คือมุมของคุณเนวิน
อืม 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 ครับ
คุณเนวินติงประโยคที่มาโน่ โพลกิ้งให้สัมภาษณ์ส่วนหนึ่งพี่ปูก็คือเขาบอกว่าอย่าบอกว่าผมผิดพลาด45นาทีเอง
อืม อืม
ที่เหลือผมทำดีหมดมันไม่ใช่หรอกทุกวินาทีในสนามสำหรับโค้ช
อืม อืม
และนักฟุตบอลอาชีพมีความหมายและมีค่าเสมอโดยเฉพาะโค้ชทีมชาติไทยซึ่งต้องแบกรับความหวังของคนทั้งประเทศถ้าเป็นโค้ชบุรีรัมย์นะผมไม่อยากจะพูดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับ
อืม
มีคนถามอีกว่าหากมีโอกาสเลือกเชฟมาปรุงอาหารจะเลือกใครคุณเนวินบอกว่ามันไม่ใช่สิทธิ์ของผม
อืม อืมอืม
ไม่อยากและไม่อยากได้สิทธิ์คุณเนวินแค่ปรุงอาหารของบุรีรัมย์ก็พอแล้วขณะเดียวกันพร้อมให้ความร่วมมืออย่างอยู่แล้วในฟีฟ่าเดย์เรียกใครมาให้หมดอยู่แล้ว
อืม
ทุกวันนี้เราเข้าใจอะไรกันผิดหรือเปล่าในฐานะแฟนบอลเพราะผมไม่ได้ปกป้องสมาคมนายกสมาคมผมมองว่าหน้าที่ของสมาคมไหนในโลกก็แล้วแต่เขามีหน้าที่จัดการแข่งขันและสนับสนุนในเรื่องการเตรียมความพร้อมของทีมชาติไทยส่วนสุนัขจะรับประทานได้หรือเปล่าขึ้นกับเชฟนะครับผม
อืม โอ้โหนะฮะก็สะเทือนนะแล้วก็ เรียกว่าหัวงอกที่มาโน่อย่างปฏิเสธไม่ได้นะครับพอคุณเนวินพูดแบบนี้ก็ต้องยอมรับว่าคุณเนวินเป็นคนที่มีอิทธิพลสูงในสังคมฟุตบอลไทยนะครับพอพูดอะไรออกมาสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันก็ทำให้ผู้คนให้ความสนใจนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ยังมองว่าแล้วแต่ทัศนะนะครับว่าจะมองเป็นมุมไหนนะครับว่าความรับผิดชอบควรตกที่มาโน่คนเดียวหรือว่าควรจะต้องมีส่วนอื่นๆที่จะต้องร่วมในการรับผิดชอบด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นองค์กรอย่างสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยนะครับ
ครับ อืม
ผู้เล่นที่ก็จะเป็น เหมือนที่คุณเนวินบอกว่าจะไปโทษ พวกทรัพยากรพวกเครื่องปรุงอย่างหมูเห็ดเป็ดไก่ไม่ผิดอยู่ที่พ่อครัวอย่างเดียวที่เป็นคนเลือกนะครับแต่ทีนี้พ่อครัวมีโอกาสได้เลือกขนาดไหนและมีช่วงเวลา
อืม
ในการเตรียมก่อนปรุงมากน้อยขนาดไหนอันนี้มองกันอย่างแบบชนิดที่มองหลายๆมุมนะครับนะฮะแต่ว่าคุณเนวินเขาก็บอกว่าเป็น
ครับ
เรื่องของเชฟหรือว่าโค้ชนะฮะอ่ะก็เป็นมุมมองของท่านนะฮะ
ครับ ก็ตามนั้นเลยดีกว่านะเพราะว่าก็ผมว่าคุณเนวินพูดได้ละเอียดพอสมควรในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมาจากไหนทำไมมันเป็นแบบนี้เอาอย่างนี้ดีกว่าก็ต้องรอดูว่ามันจะส่งแรงกระเพื่อมในทีมชาติไทยในอนาคตของมาโน่ โพลกิ้งได้หรือเปล่านะครับ
ถ้าชอบคอนเทนต์ของเรานะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน Facebook และกด Subscribe นะครับรวมถึงกดกระดิ่งด้วยนะครับเวลาที่เรามีคอนเทนต์ดีๆก็จะได้ร่วมติดตามกันสำหรับ Sport108 นะครับ